สบายดี
โดย
โดยน้ำกินน้ำกินลูก
ลองดังเลยเด้อเพิ่นบ่ได้ยินเด้ ตอนเช้าหูอื้อ
ถูกเด้อแม่นางน้อยเท่านี้จะดินจะดอน ลูกขาลูกร้านนี่แหละมาตั้งเฮือนตั้งซ่านมื้อนี้มาย่อเฮือนย่อเสามือจบมือดีมือสันวันดีมือจบมืองามมื้อนี้ อยากขอแม่นางน้อยธรณีจะดินจะดอนนี่แหละยามใหญ่ใส่สวยมาอยู่เจเฮือนเจซ่านนี่ได้ ใหญ่แต่ทางกลางมาอยู่ในเจเฮือนนี่เด้อลูกหลานขอตั้งเฮือนตั้งซ่านตั้งเสาเฮือนมื้อนี้ ขอหยาบัดคำเด้อบ่ให้ท่วงให้ตื่นเด้อขอหยาบัดคำให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง มือจบมือดีมื้อนี้มือจบมือสันวันดีมื้อนี้ มีผ้าหวานพร้อมมือคันหาคำหมากกอกยา ขี้ขาวแล้วก็สูบมาอันสูบยาเขี่ยวหมาก
ชุบหมากคือ
ขี้ขาวแล้วก็สูบยาเขี่ยวหมากเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งได้มื้อนี้ได้มาอยู่ก็ให้ โชคให้ลาบเด้อ นอนในเฮือนในซ่านก็ให้นอน
ผู้ผ้าขีดเพิ่นบอกให้ผ้าสูบก้อนเพิ่นว่า
<laughs> กินข้าวแล้วก็กินน้ำพร้อมนี่โอ้ครบสุด
เออ อ่าปุ่นบาทนี่เปิดภาพมาให้พี่น้องเอ้ย ทางสร้างกำลังหามเสาไปอวยหน้าอวยก้นอวยหลังอยู่เนาะโดยอ่ะกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บ่สุสุสุคนกะยินดีต้อนรับช่อง แม่น้องพิงตอนเช้าๆเมื่องามยามดีเด้อวันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย วันนี้โอ้กำลังหามไปได้3ต้นเนาะ ยังเหลือไอ้ต้นอยู่พอเพิ่นสิได้หามไว้สามฮอดถึงเวลามื้อตอนสมมาพอควรแล้วก็เอาขึ้นเลย เอา <laughs> ลมคุมบนแพงนะเนาะ เอา โดย สบายดีตอนเช้าเนาะโดยสบายดีเด้อทุกคน เราจะได้3ต้นต้องพอต้องนิ่ง
เอาลงผิด
ถาม ฮะ
เดี๋ยวหนคืน
เอาลงวิทย์
ลงผิด
เอ้า
เท้ายาวไว้หลังว่าเท้าสั้นไว้หน้าอยู่
โอ้ยมันพระมาตั้งก่อนนั่นนะเนาะ ใครอยู่ยังคิดพ่อตอนนี้ เพราะว่าเสาสั่นต้องไงอยู่ดัง3ต้นได้เนาะไอ้เนาะ โอ้กินนี่เอาเสายาวไปไว้หลังเลย เสาสั่นไว้ทางหน้า
คิดว่าเสมอจะ
<laughs> เลย
เอาตัวนี้เลยนี่เนาะ
พอจะเป็นทรงเอื้อนครัวเป็นทรงวักไม่ได้เสมอกัน เอาบ่ยอดลาป่วยบ่มานี่
โอ้ย หากันยกสามเช้าผูเขาห้องน้ำเลย
เหงื่อแตกเลย
ล้างเป็นย่ออยู่
โอ้ แต่ตอนนี้ทนายเหี่ยวแตกเราอ่ะ
อดบ่ล้นทนบ่ได้แล้ว ไปก่อนว่ะ
โอ้ย
ไปเรามีแต่คนแห้ง
แต่คนมาบุ่มเนาะ เฮ้ย ตุ่ม ถอยมา
มันกระเทิงอะไร200 โลสบายแล้วนี่
ตอนนี้บ่
บุกเกกาบ่ ของเขาทั้งพี่คนบ่
หามาเตะชนมาแล้วดิ โอ้ คน อ่ะ โอ้ ทั้งสองแม่ลูกเพิ่นเฮ็ดหยังทั้งหลังบ้านพุ่นไปทั้งพี่ก่อน เฮ้อ จนยอดสาวยังมาแต่งกันบ่ ฮะโอ้ แต่งทั้งพี่บ่ เพิ่นบ่เอาภาพปิดหน้าออกแน่เพิ่นจำหน้าจำตาบ่ได้นะฮะ
ออกแล้ว สบายดี
โอ้ย
โดยน้ำกินน้ำกินลูก
ลองดังเลยเด้อเพิ่นบ่ได้ยินเด้ ตอนเช้าหูอื้อ
ถูกเด้อแม่นางน้อยเท่านี้จะดินจะดอน ลูกขาลูกร้านนี่แหละมาตั้งเฮือนตั้งซ่านมื้อนี้มาย่อเฮือนย่อเสามือจบมือดีมือสันวันดีมือจบมืองามมื้อนี้ อยากขอแม่นางน้อยธรณีจะดินจะดอนนี่แหล้วยามใหญ่ใส่สวยมาอยู่เจเฮือนเจซ่านอยู่ได้ ใหญ่แต่ทางกลางมาอยู่ในเจเฮือนนี่เด้อลูกหลานขอตั้งเฮือนตั้งซ่านตั้งเสาเฮือนมื้อนี้ ขอหยาบัดคำเด้อบ่ให้ท่วงให้ตื่นเด้อขอหยาบัดคำให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง มือจบมือดีมือนี้มือจบมือสันวันดีมือนี้ มีผ้าหวานพร้อมมือคันหาคำหมากของยา ขี้ขาวแล้วก็สูบมาอันสูบยาเขี่ยวหมาก
จุบหมากคือ
ขี้ขาวแล้วก็สูบยาเขี่ยวหมากเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งได้มื้อนี้ได้มาอยู่ก็ให้ โชคให้ลาบเด้อ นอนในเฮือนในซ่านก็ให้นอน
ผู้ผ้าขีดเพิ่นบอกให้ผ้าสูบก้อนเพิ่นว่า
<laughs> กินข้าวแล้วก็กินน้ำพร้อมนี่โอ้ครบสุด
เออ
มีผ้าขาวผ้าหวาน
ตรงนี้
กินข้าวน้ำลูกน้ำลานเด้อลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่น้องหน่อยคนนี้จะดินจะดอนหมวยท่วงให้ตื่นได้ ลูกหลานมาอยู่ไหมมาขอผักขอเสาในดินดอนนี่แล้ว ให้คุ้มครองเมืองแย่งปกป้องสมรักษาได้ เป็นลูกหลานคนหนึ่งได้ขอเนี่ยบัดข้าแม่นางน้อยธรณีจะดินจะดอน เจ้าของดินดอนนี่แหละผู้เพิ่นอยู่ก่อนนี่แหละลูกหลานมาขออยู่ขอผักขอเศร้าเด้อลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อ เห็นคนร้ายก็บ่ให้ท่วงให้ตื่นได้มาย่อเฮือนมื้อนี้มือจบมืองามมือสันวันดี ให้ง่ายแต่ทางกลางอ่ะเพิ่นมาอยู่ทางแจ้นี่เด้อ ให้มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่หมองนี้ได้บัดนี้ค่ะขออนุญาตบัดค่ำได้ขุดมือว่าน บ่แม่นนั่นให้บ่ให้ท่วงให้ตื่น ขุดขี้ดินว่านนี่หั่น
ดื่มบ่วานนี่
ลืม
<laughs> มาขอเพิ่นน้ำดังเนาะ
ขออนุญาตบัดค่ำ เลย
โดย
ขอขุดดินขุดดอนนี่แหละหัวหางทางลายเพิ่น อ้าวกินข้าวแล้วก็กินน้ำเด้อแม่น้ำน้อยธรณีจะดินจะดอนจะถิ่นจะทานจะป่าจะเขา ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
บาดนี้มีแต่ คำคูณคำคูณมื้อนี้เนาะ
เลย
โดย คำคูณคำคูณ
หมุนมือจบมือ้งามมือนี้มือสันวันดี
โอ คำคูณมือจบมืองามมือสันวันดี โอ้ ฟังนี่ ว้าผูงามๆเฮ็ดอีหยังอะ เฮ็ดหยังนิ้ง
เล่าห้อง
ดอกหงโอ
โดย้
โตเบิ่งมีดกะ สิอันสิเข้าอยู่บ่
แม่ ล้าง
ไอ้บุญ
หึ
จะคืองามกว่าเก่า
อีหยังก็
จะคืองามกว่าเก่า
เจ้าคืองามกว่าเก่าแสดงว่าที่ผ่านมาบ่ได้มีเลยความงาม โอ้
เว้ยหนาจะไรไม่เหรอ
โอ้บ่ได้เห็นหน้าลายมือเลย เอื้อเดี๋ยวบ่ได้เห็นเจ้าเป็นรายเดือนเลย <laughs> โอ้
เด็กกระซ้ำ
มีแห้งอยู่ดอกสาวย่องแบบนี้บ่ได้เห็นหน้าลายมืองามขึ้นกว่าเก่า โดย
เราไปล้างกัน
อ่ะไปเบิ่งเพิ่นย่อเสาต่อทั้งพี่เพิ่นก็เฮ็ดกินเฮือนครัวต่อ <coughs>
ทางไหนไปทางหน้า
เสา พี่บ่บ่นี่
หมุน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 
หมุนหมุนหมุน ขึ้นถึงช่วงนะทางดังนั่น
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ขึ้นอยู่น้ำผูขับถ่ายนะ
เยอะ
โอ้ยย้ำมาอีกเนี่ยกระบอกย้ำมาเนี่ย
เฮ้ยไกลๆหลาย
ดึงตัวนั้นดึงขึ้นดึงขึ้น
อ๋อ
จะไม่แทงขึ้นบินมึงเนี่ยโอ้
แห้งคนละ
นั่นใช่เนาะ
โอ้ยอีกขุมนั่นเนาะเอาว่าเบิ่งคือขุมคือน้อยแทบบัดเช้าเพียงเดือนร้ายว่ะแต่จริงเขาเดียวบ่เห็นขุม พี่แม่นเบิดแถบนี่เนาะ เออเมียโทรมาไปเอาสิ้นงัวเราซะไง โอ้ยทันทีทันไหลยังไม่ได้ยอดเช้า
รุดไปเลย
ไปเลยได้ที่เขาลงแล้ว
เรียบร้อย
นั่นแล้ว
ห่านแม่นี่ดีเขาบอก
เต็มแล้วเต็มแล้ว แม่นเนาะ
เอ้า
เทื่อกระตอนแรงมันเมื่อจะเว้น
อ๋อ
เจ้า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 
<laughs> นี่ขึ้นกับชุมเจ้าแล้วบัดนี้
ตั้งเงินแล้วจะไปปะ
ตั้งแล้วไปเบ่เลยนี่ กิน เอ้า ยังไงเด้อล่ะสบายดีเอ้ย
ไปแกล้งหน่อไม้เฮิรนเสียวหาหน่อไม้นานได้
โอ้แกงเฮือนเจียวไร
เดี๋ยวมาเด้อกระเจเฮือน
กะย่าแหละใช้อยู่น้ำเจ้าฮะเออป้าไว้หั่นแหละ
ตอนแรงเนาะ
กะย่าป้าไว้หั่นแล้ว
โอ้ <laughs> สิไปแกงหน่อไม้
แม่นเพิ่นอันต้มถ่าอยู่เฮือนเลยจะเอาไปตืม
โอ้โดยโดย อ่ะเนาะ
แต่เช้าเนาะ
โดยหาชิมาฮอดเอ้ย
เบาไอ้ร่างนี่
เบาอ่ะชิบุวิทนไม่แป้นไหน
มีอีกหนึ่งน้อยเนาะ
อยู่บ้าน จ้างเกี่ยวเขาวันที่มื้อ
มาเตียงเนี่ยมันจ้างว่านี่
นั่นแหละไปนั่นแหละว่า
เงินแล้วเลยไปจ้างของเพิ่นกัน
ยังให้น้อยกับ ให้ใหญ่แหละ
ถอยมือหด
แล้วมีไฟ
ดึงมาหดก็แม่นถอยก็แม่น
บ่เที่ยงมาแล้วแล้ว
อืม
ยังลุงเฮิมมาแล้วว่าลุงเฮิมมายังสาม
ก็ได้เครื่องนึง
อาจจะได้เครื่องนึง
มันคือหลายเถอะเนาะ ต้องใช้เชา
แล้วน่าว่าเดียวมันคือสาวยังได้บัดคุมคือเดือนเดือนหน่อยถ้าจริงผู้ตาหัวเต้าหางยังรถแถบนี้ อ๋อ
คือใหญ่ได้เกี่ยวข้าวคนเดียว
บ่แล้วให้ใหญ่แล้วของเพิ่น
เนาะอ่ะโอ้ ดีแล้วมานี่ได้ที่
จังหวะไปก็
โดยโดย โดยโดยเอ้ย
ให้บักใหญ่ยังบ่ไปอยู่สิ
แล้วว่าสร้างรถก็บ่ได้จ้างเกี่ยวข้าวบ่ที่เมื่อนี่วะ
ย่างอยู่ย่างอยู่
เอาแม่รถเอาแม่
หน้าเขาไปอยู่ในเมืองคุณ
เจ้าสิไปบ่ติ ไปเองไปเองมาเองบ่
อยู่ไสอันพุ่นบ่ลงไปพุ่นบ่
น้องแข็งพุ่นน้องแสงโนสวัสดพุ่นแถว ที่ไปท่าหลวงพุ่น ใกล้พุ่น
แค่เราบอกก็ยังบ่ฮู้แล้ว
นี่นะสอนเขาดิโยกนี่ เพิ่นบ่ได้อยู่ใกล้เด้อหน้าเพิ่นเด้อ
โอ้
ใกล้เมืองได้
อันนี้ก็ จะได้หามเสาก่อนหามเสามาวางไว้เนาะ ได้มืออันเวลาสุมาพระควรก็แม่นพร้อม ยอเสาขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
เอา
คืออะไร
ไปพูดไปทางหน้าพูดแหละ
โอ้แต่ผู้เตี้ยอยู่ทางหน้าเอ้ย
<laughs> พอตั้งเอใกล้รถอยู่ใน อยู่ตั้งหน้านะ หวานบุวิทเท่านั้นมาไปแปด
แล้วทางไหนเนี่ย
เสานี้ป่ะ
น้องหนิง
ไป
ไปโอ้โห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 แล้วสบุญพู
เออ
ป้ามันผู้ช่วยผมเออป้าก็ได้ ป้าเออ เดี๋ยวไป อันนี้นะ แล้วยกต้นขึ้นยกขึ้นมาเลย มาพี่ก็ได้ทำไมนั่น ทางไหน เขาเลยก็ได้เขาว่าเขาพี่
ฟองนิ่งว่าเมื่อยเมื่อยก็ยานะเราอ่ะเมื่อยนะเฮือนเจ้าของยิ้มเขียวจนแห้งวะย่อเสากะ รอวันนี้มาแต่ลนนะเราอ่ะ
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาหน่อยนึง
บ่เข้าบ่
<laughs> บ่เขาและข้าวเล็กค่ะ
นี่คือว่าหากไปว่างแล้วเดี๋ยวนี้คือว่าเต็มหมดเลยเนาะ
ยังไงเป็นระเบียบเด้ เป็นระเบียบ
เออ เพื่อจานพลมันคือเบิ่งคือบ่ได้
บ่ได้หลายปานนี้
เนี่ยมันเขามันจังหลายเด้อ
จะได้เขาว่าเอาคือคุมคือ
โอ้อันนี้ที่มาเลยที่สองเนาะ บ่ที่มาที่สองกับคุมพี่ได้ยังหลายอย่างนี้
มันคุมคือสิบดแล้วอะนะเบิ่งนะ
ยายเลย เรามาเกินบ่
ว่าล็อก
กันเกินแล้วใช่ท้ายรถจักรมาเมื่อ
เออเมื่อรถจะท่าจักกันเจ้าจะเลย เออเจ้าจะท่าจักได้เขายอมให้เจ้าเลย
กันแนวอื่นน่ะบ่ได้ติ
เธอหน้าอื่นนี่ยอม มันเดินน้ำนะน้ำปักมือเลย
ย่ออยู่
เอ๊บกระบอกน้ำเนาะ
เนาะ มานี่ มาได้ที่ว่ากล้วยเสาไว้ เตาหัวเตาหางไว้เนาะ ถึงเวลาเพิ่นแล้วก็เลย
โอเคเนาะ
จับย่อผู้ละส่วนแล้วนะ
ไปกันย่อเลยไทยกระจงแต่หำมาแหละ
เอาเลยข้าเลยมั้ง
โอ้
นี่นี่เอาได้พุ่นเลย
เอาตัวไหนก่อน
ข้าอีก
ทางสองสาวก็ซอยแม่เฮ็ดกิน
จะย่อเส้นเลยต้นนอกเว้ยมันย่อเส้นได้
เอ้มาเอา
นี่เป็นต้นนอกท่าน
เนาะ ไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาหมดงุ้งเจ้าของเอง
ตัวอยู่ในนั่นบัด
มาใหม่นะ
เข้าไปหน่อยมันบ่ได้เนาะ
จะเอาหลายอัน
หนึ่งสองสาม กระโดดโอ้ อะไรผู้บอก ผู้ท่านชามันเบาเลยเห็นวอก
ว่าดุดไปทางไหน ไหน เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
เท่านี้ป่ะ
กลางนี่แหละ
เดี๋ยว
คนเตี้ยไปให้มักข้างหน้า
นี่บ่
ชูมันมักหลัง
นี่หมูเยอะเว้ยพี่
เลย
เช้านั่น เออ
มาชูกำลังก่อนบ่ ไปเอาอันเอามาเลย แห้งน้ำบดเลยเอามาแล้วตรงนี้เอาขนมพร้อมโน้ชบหนึ่ง นักเข่านักเข่าได้เติมเอ็มร้อยก่อน เอาขนมมาใน เริ่มต่ำลงต่ำลงนะบ่ยอดนาย อ๋อหาจะได้สักต้น สอง สี่ หก แปด เก้า หาจะได้เก้าหนึ่งอันนี้ เอาขนมปังไอ้
มันยอดจมอยู่เว้ย จะได้กินข้าวใหม่ยังโมอยู่บ่เว้ย
คือห่อในของหนัก
เห็นหน้ามันเมื่อสิบ่ได้กินข้าวไหม้ว่าหรอก
ก็ติ๊บหนึ่งดอก
ติ๊บก็ติ๊บน้อยๆ ดิ
ติ๊บก็ติ๊บน้อยๆ เนาะ
อันนี้เอาเสียมมาซับออก มันหยาบเติบเด้นะพวกนี้ไงนะ นี่ไงเสียมมีอันมาซับน้ำเนี่ยออกเลยนะ
เฮ้ย ลุกแล้วนะ ลุกหน่อยๆ นี่
งามเนาะ
มาได้ยกไปเจอ
โอ้ ญี่ปุ่นเขาซื้อได้นะ
บ่อันเขาเจ้าต้มกินกัน เขาว่าเจ้า เขาเจ้าบ่ดี ไล่ละนี่ไง
ยาดีนี่หัวนะหัน
เพราะว่าประเทศเขาบ่มีเขาว่า
แม่น
มันไปสู้มันมาเป็นยุบ
อ่ะ ไปยายเพิ่นสิเอาน้ำอีหยังขนม
เอามาเยอะ เติมน้ำ
เติมกำลังก่อน เติมกำลังก่อน
เป็นยังคือมาข่อยก่อน
เอา
บ่เพิ่นเจ้าคืออ่อนลงอ่อนลงเลย
เติมน้ำวะ
ขนมได้อ่ะ
เออ
แกะแล้วขนมเนาะตรงนี้ แกะขนมก่อน แก้เมื่อยก่อน
เอาไปคนบ่ไปที่เขต
กันปฏิเสธที่ว่าแล้วแล้วบ่
เสียงโซ่ เสียงโซ่
เสียงสอง เสียงสอง
เสียง ได้ขนมบ้างสาวหันขนม
อันนี้ก็ไม่ข่อยก่อนอีกแหละ มายอดอีกก่อน ตัวนั้นมันของไทยตัวนั้น
เออ
มีชิงโชว์ เออ ก็มึงหยอด
งาน
โอ้ มีของไทยของลาวบ่
เจ้าได้จานเดียว เฮาได้สอง
โอ้
นี่สแกนเนาะ
แล้วผู้ให้พ่อน้องนิง แล้วก็น้ำที่เหลือไปให้อันน้องนิ่มมาเอาน้ำไปไว้กินนะ
ฮะ อะไร
ตัวนั้นขับไปจกถือเงินนะ ได้เงินนะเด้อ
อ่ะ
จกถือขนมนะ ขนมนะ
หืม บ่ บ่ได้ซื้อ เพราะว่ามาอันซื้ออยู่ไกล ย่านมันเปื่อย เอาซื้ออยู่เซโนพอได้น้ำ
ขนม
เติมกำลังก่อน
ต้องเข้ากันว่ะ ขนมนะ ขนมกับโอ้ เม็ดมันเขาออกมาขั้นขั้น มีแต่นั่นน่ะ
<laughs> เติมกำลังก่อน
แท้ๆได้เขียนตัวถือไทยอย่างแน่ว่ะ โพดแล้วว่ะ
ไทยมันก็เขียนเลยนั่นได้
อ่ะเติมกำลังก่อน เบิ่งในคือเห็นอ่อนลงอ่อนลงน่ะแต่ละคน ไอ้น้อยแม่ขนม
ผมคอยได้สองขวดเด้อนี่เอามาเปลี่ยนเอาเด้
ยางมาเด้อยางมาเด้อขนมเด้อ กำลังพักเมื่อย
กำลังพักเมื่อย
พักเมื่อยบ่พักผ่อนได้
ของได้ว่าชื่อก็จี้ปะเต้โดดชื่อบ่ทันทางหันเพิ่นคิวหลายโดดโอ้ว่าไปเย็นบ่ทันชุมเจ้าย่อเสา
มันแซ่บแล้วมันขายดี
เอ้ยขนมมันกระเจ้าผาดนั่นมันคือเก่าเนาะมันก็มาใส่ชุบชื่อ
เตียนนี่แล้วแต่ว่ามันหั่น
มีสองห้านแต่ห้านที่ซื้อประจำบัดคิวยาว
เลี้ยงผ้าแล้วแซ่บ
อ๋อ
แพง 78,000
ก้อนเท่าไหร่
15,000 เลยบ่
7,000 เนี่ยเราจะจีเป็นยังป้าเบื่อม
อันอยู่สวรรค์บ่มันก็คักได้นะ
จีป้าเบื่อม
ป้าเบื่อมอยู่สวรรค์
เขาเห็นนอกเขามาเขาเอาคนละ50 60 ก้อน
ตอนนี้เศร้าเมื่อยก่อนบัดนี้เนาะ
ทำที่ทางเลย
ใจก่อนเดี๋ยวไปสิฮอด9 โมง
ฮะฮอดแล้วจักโมงแล้ววะทองมีตอนนี้
ยังหรอ9 โมง
9 โมง
ยังอยู่อ่ะ
9 โมงยังเก้าอีกเด้จ้ะ
เขาอีกก้อนนะ
อีก
แล้วก็พักเล็กมือ
อีก4 นาที9 โมง
9 โมง 9 นาที
ยัง9 นาทีอีกบัดนี้
4 นาที
อีก4 นาที9 โมง
9 โมง 9 วินาทีพอแล้วมั้งบอก9 บอก 9 โมง
นาที
แค่9 นาทีก็ยังบ่ทันเลยติอ่ะค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
หามบ่เบิดจะบ่บ่เบิดนะบ่เบิดจะยกก่อนเลย
บ่เบิดก็เอาตัว
เอาตัวที่มันเสาเอกขึ้นก่อนก็ได้
เอาตัวนี้เขาไปอยู่ผูกสุดท้าย
โดย
แต่พวกนี้เหลือไว้แล้วอันนั้นเอา
แมน
เอาจบงานมันก็
เจ้าอยู่ตู้
แม่บุกไปดูเด้อ
คุณลุงก็เลยร้อยเออแซ่บไปหน่อย
สบาย
โอ้แซ่บไรโอ้สบายดี ขอบใจเด้อมาซอยวันนี้ โอ้อย่าเผาเมื่อไหนอยู่น้ำจนแล้วผลไหนกินต้มไก่ก่อน
แห้งข้างซานมาแล้วแค่นี้เขาแน่
มาให้เพิ่นผูกเสาอันเสากลางก่อน เพราะว่าฮ้อนเวลา
ใช่อีกบ่
ตัวได้เสาเอกเสานี้บ่
กลางอะไรกลางอะไร
ฮะกินข้าวเอาไว้น้ำดังก่อนข้าวนะตัวนี้ก่อน
ใกล้จะเวลาเลย
บ่เพิ่นเอิ้นเจ้า
ฮะ
น้องหนิงเอิ้นเจ้า
โอ้อะกินกินกินเอ้ยกินมาแล้ว เออยายนะ ยายเงินใส่คุมปากเสา เท่าไรรถนี่บ่ไอ้
เสานี่ได้บ่ มันลง
เย็นโพดบ่
ใส่บ่เงิน
เย็นโพดปลามันฮ้อนกัน
ใส่เงินปากอันนี้ปากคุมน่ะ อันคุมละพัน
ใส่นี่ ใส่บ่
ใส่ก็ใส่
ใส่คุมละพัน คุมละพันเด้อ
เงินแต่เก่า
พันบาทได้
เงินแต่เก่า ฮะ
เงินเก่านะ
โดย
เออ
มีเงินเวียดแน่
เงินตัวนี้เงินหยังอันนี้
อันนี้เงินลาวเฮา เงินใบ 100 กีบ
อ๋อ ถู
โอ้ 100 กีบใส่อัน
100 กีบ
100 กีบ ข้าวตะกี้ดื่มแล้ว
100 กีบ
ตัวนี้ฮะ
บ่ได้เห็นแต่หึงเลย
เงินเวียงจันทน์ตะกี้แต่เก่าเนี่ย
แม่น เงินแต่เก่า
สร้างสาม
เอา 100 กีบตะกี้คือสีแดงแม่นบ่
บ่ อันน่ะ 50 กีบ
อันนี้แหละ 100 กีบ
แม่น ตัวนี้เงินเวียดตัวนี้ เวียดบ่ได้จีน
เออ จังหวะ
เวียด
เนาะ อ่ะ
เงินยังก็ใส่
เอาเบิ่งเด้อ เบิ่งเวลาเด้อ
ได้ทุกภาษา
มีบ่ ไอ้ใบไอ้นั่นน่ะ ใบควายนั่นนี่ยอดใช่นี่
ใบพันมีบ่ 15,000 เอาบ่ได้เตกมา ใส่ปากคุมไม่ได้ มันเฮงน้ำเจ้านี่แหละ
คุมนี่ได้
อันนี้มันเงินหยัง เงินร้อย เงิน
อันคือเงินอันนั้นนะ อันนั้นมันยัง 10 กีบ อ๋อ 10 กีบก็ยังมี
เก็บไว้
โอ้ย
10 กีบ
อันนี้ โอ้ มันก็ขาดบ่ได้เนาะ คันมันบ่ขาดก็ยังขาดบ่นี่นะ หรือว่า
หลายปีเลย
ติดไว้ อย่ามันขาดแล้ว เอาอันนั้นติดไว้ อันนี้เงินเวียดกับเงินจีนบ่ จีนหรือเวียดอันเดียวกันเนาะ
เก็บไว้ เก็บไว้อันนี้เป็น
นี่เบิ่งเวลาเด้อ เจ้าอันผู้อยู่หั่นเบิ่งเวลา 9 โมง 9 นาทีเด้อ
เอาไปสิเอาลงอันนั้นน่ะ
9 โมง 9 นาทีบ่ หรือว่า 9 โมง 9 วินาทีบ่
ใส่เงินเดือนนะ เดือนเอา
ยังอีกนาทีเดียวหนึ่งได้ คำ
9 โมงแล้วบ่นี่
9 โมง 9 นาทีแหละ เพื่ออันเพิ่นสั่งเพิ่นกินน้ำกินใน
9 โมง 9 นาทีเนาะ
เอาลง เอาลงนี่เนาะ
นี่นั่งลงนี่ก่อน
9 โมง นั่ง 9 นาที 9 วินาที
แม่น อ่ะ เดี๋ยวเอาเดียนก็ได้นั่น ขึ้นกับผู้ถือ เอาเดียน
เออ เดียนก็บ่เป็นหยัง
เออ เดียนก็ได้ จะได้เข้มแข็ง
เออ เดียนอันนั้นท่านพระเจ้าบอก
เดียนเงิน
เดียนเงิน โอ้
เดียนไทย เดียนหยังเนี่ย
เงิน หาเงินหยังจ้ะ
เงินบาทนี่ บาทไทย
เบิ่งนี่เด้อหา มันมีเหรียญหลาย มีหลายบอก เอาใส่ถุง
10 บาท 5 บาท
ยายเดียนก่อน อ่ะ เนาะ
เดียนเก่าแก่
เงินเก่าแก่ อ่ะ
ยังลอยครับ กินห่อเดียวห่อเดียวผ่านสองสามเขาเลย โอ้ย แล้วเขาก็มาสิมายามคือเก่าหั่นแหละ
อ่ะ บัดนี้ให้แม่น้องนิงผูกก่อนบัดนี้
เอาบ่ฮอดเก้าซ้ำ ให้มันฮอดเก้าก่อน เอาจะได้มันฮอดเก้า ไปพัน
ฮอดเก้า เบิ่ง เบิ่ง
20 หั่น
เข้ากลางยัง
อันนี้อ่ะ ใส่ๆ เนี่ย ได้ 20 ขึ้นไปมื้อน่ะ
เอาใส่ เอาใส่
เอาใส่ๆ อ่ะ ร่วม
ใส่เก้าบ่ จักแล้ว
นี่ อันนี้คือเฮาถือเฮานี่ เออ
ใบ 20 เขามี 20
เด้อ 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 ขาเด้อ อ่ะ ลงละ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย อ่ะ ผูกรถ ผูกช่วงมันนั่นน่ะ
โอ้ เต็มเลย
เต็มเลยบาดนี้ ป้าโต ใส่น้ำโซกบาดนี้
โอ้ย ได้สิมายามก่อน
ของแม่น้องนิงใส่บ่เป็น ของแม่น้องนิงนี่
เออ บะ
เขาใส่บ่เป็น
ใส่บ่เป็นอยู่
บ่ ต้องไปเก็บไว้
เออ เก็บไว้
เออ
ให้ลูกให้หลานเบิ่งนี่บ่เห็นเด้นี่ รุ่นน้ำผิงนี่บ่ได้ฮู้ได้หั่นน่ะ
ต้อง เก็บไว้ ขนาดเฮายังบ่เห็น
โอ้ 10 กีบ
10 กีบ 100 กีบ
เนาะ
แล้วก็เงินเวียด เงินเวียดอัน
แล้วก็คือสิเก็บแต่หึงนั่นแหละเบิ่งนี่
แม่น เก็บแต่หึง
ใช้ 10 กีบ
เสียมันเป็น
อยู่นี่แหละนี่
10 กีบเลย
บ่ได้ยาม บ่ได้ยาม
เออ ตัวนี้
ยามตัวนี้เด้อ
อันนี้เงินเวียด
เออ เงินเวียด ตัวนี้เด้ เงินหยังซะตัวนี้นะ
โอ้
เงินเวียดสั่งสามหัว สั่งสามหัว
โอ้ มีใบ 50 เนาะ
โอ้ มีอยู่แล้วสองใบโห ตัวยอดก่อนสองใบ 10
ผูกเสาเลย
เสานี่ เสานี่
เสากลาง
แม่น
นั่นแหละ
ผูก
เสานี่ได้ประมาณสิใกล้หลุมนี่เด้
ผูกช่วงกลางบ่
เออ ช่วงเทิงๆ พุ้นแหละ ช่วงแถวนั้นแหละ
นาทีเลยเด้อ
ฮะ
สอง สอง เลย อ่ะ โอเคเนาะ เออ ไปซั่น สำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งแม่น้องพิงเนาะ รอถ่าเบิ่งเพิ่นเอาเอิกเอิกขึ้นก่อนบาดนี้เนาะ โดย อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อนนี่ล่ะ โดย ไป พ้อกันตอนย่อเสาอีกเทื่อหนึ่งเด้อ สบายดีป้าลุง